ผมมีปริศนามาให้คุณไขในวันนี้ มาเริ่มกันที่ warm up ก่อน คุณหาสิ่งที่ไม่เข้าพวกเจอไหม ใช่แล้ว นี่ไง แล้วข้อนี้ล่ะ คุณหาสิ่งที่ไม่เข้าพวกเจอไหม เยี่ยม อยู่นี่ไงล่ะ แล้วข้อนี้ล่ะ อยู่นี่ไง คุณหาเจอไหม และตอนนี้มันยากขึ้นแล้ว ตัวไหนที่ไม่เข้าพวกเอ่ย ดูสิ นี่ไงล่ะ ตัวอื่นใช้มือขวา แต่ตัวนี้ใช้มือซ้ายเพียงแค่ตัวเดียว ตอนนี้ผมจะโชว์ภาพให้คุณดู ที่คุณต้องทำคือหาความแตกต่าง 5 อย่างให้เจอ พร้อมไหม ตรงนี้ไง คุณหาเจอกี่ที่ ลองดูอีกครั้งนะ หาความแตกต่าง 5 อย่างให้เจอ เปิดตาของคุณให้กว้างๆเลย เอาล่ะ คุณหาเจอบ้างไหม ผมคิดว่าตอนนี้คุณพร้อมสำหรับปริศนาที่ยากขึ้นแล้วล่ะ มาเริ่มต้นที่การถอดรหัสกันก่อน นักสืบแคลลัมออกตามหาไรลี่ หญิงสาวที่หายตัวไปเป็นเวลา 3 สัปดาห์แล้ว ในขณะที่เขาอยู่ในห้องทำงานของเขาโดยกำลังสืบคดีอยู่ เขาได้รับอีเมลนิรนามว่า เอาล่ะ คุณเดาได้ไหมว่ามันเขียนว่าอะไร มันเขียนจากหลังไปหน้า ถ้าคุณอ่านจากขวาไปซ้าย ข้อความจะเปลี่ยนเป็น ผู้หญิงนั่นอยู่ที่ห้องลับใต้คาเฟ่ใจกลางเมือง นำเงินมา$500 แล้วฉันจะบอกรหัสผ่านให้ มีคนปล้นธนาคาร และนักสืบแคลลัมเป็นผู้นำการสอบสวน มีโจร2 คน แต่ตำรวจสามารถจับหนึ่งในโจรที่ชื่อว่าดันเต้ได้เพียงคนเดียว ดันเต้ไม่ยอมเอ่ยชื่อผู้สมรู้ร่วมคิด แต่ตำรวจมีผู้ต้องสงสัย3 คน ได้แก่ปรี ไอวอรี่ และโรนัน นักสืบแคลลัมมองดูพวกเขาผ่านๆ แล้วรู้ว่าใครคือโจรอีกคน เอาล่ะ คนคนนั้นคือใคร แล้วเขารู้ได้ยังไง โจรคือไอรีดูสิเธอมีรอยสักที่ข้อมือเหมือนกับดันเต้เลย ฮอลแลนด์ไปทำงานและขอให้ไคเลอร์แฟนของเธอพาหมาไปเดินเล่น ไคเลอร์ตกลงแต่แล้วเพื่อนของเขากลับโทรมาหาและเสนอให้ไคเลอร์ไปเล่นวิดีโอเกมใหม่ที่บ้านเขาดังนั้นไคเลอร์จึงตัดสินใจไม่พาหมาไปเดินเล่นและตรงไปหาเพื่อนเขาทันทีฮอลแลนด์ได้เจอกับไคเลอร์นอกบ้านตอนที่ทั้งคู่กำลังจะกลับบ้าน ไคเลอร์บอกว่าเขาพาสุนัขไปเดินเล่นแล้วจากนั้นก็ไปเล่นที่บ้านเพื่อนแต่ฮอลแลนด์รู้ว่าเขากำลังโกหกเป็นไปได้ยังไง มันคือหน้าหนาวลองดูรอยเท้าสิมีรอยเท้าของฮอลแลนด์บนหิมะทั้งขาเดินออกไปและขากลับมาส่วนรอยเท้าของไคเลอร์ก็มีทั้งไปและกลับเช่นกันแต่ไม่มีรอยเท้าสุนัขเลย มีบางคนที่อยู่ในเมืองเล็กๆได้ขโมยจักรยานของคนอื่นทุกครั้งที่จักรยานของใครบางคนถูกขโมยเจ้าของจะพบนามบัตรที่มีอีโมจิ2อันอยู่บนนั้นตำรวจมีผู้ต้องสงสัยหลัก3คนได้แก่โอเชียนวอลเกอร์รีเบคก้าสมิธและเดเมียนโจนใครคือขโมย อีโมจินั้นบ่งบอกถึงชื่อมันคืออีโมจิเคลื่อนที่และคนกำลังเดินดังนั้นขโมยจึงเป็นนายโอเชียนวอลเกอร์ ในวันพุธหลังจากพักเบรกเนชมาที่โต๊ะของเขาและพบจดหมายรักที่มีข้อความสั้นๆเขียนด้วยหมึกสีแดงมันไม่ได้ลงชื่อไว้แต่เนชมีผู้หญิง3คนอยู่ในใจเขาจึงถามพวกเธอแต่ละคนว่าได้เขียนจดหมายให้เขาไหมไลล่าบอกว่าเธอมัวแต่คุยกับเพื่อนๆของเธอและไม่ได้เขียนจดหมายใดๆดอนบอกว่าเธอยุ่งอยู่กับการทำการบ้านให้เสร็จ โอ๊คลี่บอกว่าเธออยู่ในห้องน้ำและเพิ่งกลับมาคุณคิดว่าใครเป็นคนเขียนจดหมายนี้ ดูสิมือของโอ๊คลี่เต็มไปด้วยหมึกแต่มันเป็นหมึกสีน้ำเงินแต่ถึงกระนั้นถ้าเธออยู่ในห้องน้ำจริงๆมือของเธอคงสะอาดดังนั้นเธอคงกำลังโกหกและเธอต้องเป็นคนเขียนจดหมายนั่นเอง แอดลี่ถูกลักพาตัวและตื่นขึ้นมาในคุกใต้ดินซึ่งมีทางออก3ทางแต่มันดูอันตรายทุกทางเลยข้างหลังประตูบานแรกมีหุ่นยนต์ตัวเล็กๆจำนวนมากที่พร้อมจะโจมตีเขาหลังประตูบานที่2มีเสือ3ตัวที่ถูกฝึกมาอย่างดีส่วนหลังประตูที่3มีสุนัขตัวใหญ่3ตัวซึ่งกำลังหิวโหยอยู่แอดลี่ควรเลือกทางออกไหนให้ปลอดภัยที่สุด ทางเลือกที่ดีที่สุดควรจะเป็นประตูแรก แม้ว่าจะมีหุ่นยนต์อยู่ แต่พวกมันก็ตัวเล็กมาก และอาจไม่เป็นอันตรายต่อเขามากนัก ก่อนที่ร้านอาหารจะเปิด มีคนขโมยเงินทั้งหมดจากโต๊ะแคชเชียร์ไป พ่อครัวคนหนึ่งบอกว่าเขาทำงานในครัวและไม่มีเวลาว่างเลย พนักงานรักษาความปลอดภัยบอกว่าเขาอยู่ในห้องน้ำและไม่เห็นอะไรเลย พนักงานเสิร์ฟบอกว่ามีลูกค้าน่าสงสัยทำตัวลับๆล่อๆอยู่ คุณคิดว่าใครขโมยเงินไป ร้านอาหารยังคงปิดอยู่ และไม่มีลูกค้ามาเลย ดังนั้นพนักงานเสิร์ฟนั้นโกหกและอาจจะเป็นคนร้าย เน็ตทำงานในคลับ และงานของเขาคือตรวจบัตรประจำตัวประชาชน และไม่ให้คนที่น่าสงสัยหรือคนที่อายุต่ำกว่า 21 ปีเข้าไป ลองดูบัตรประจำตัวประชาชนและช่วยเขาตัดสินใจ ว่าจะให้แขกคนไหนเข้าไปได้บ้าง นี่คือคนแรก คุณคิดว่ายังไง เธอดูปกติดีนะ ให้เข้าไปได้ เอาล่ะ นี่คือลูกค้ารายต่อไป คุณว่าไงล่ะ วันที่ 31 มิถุนายนไม่มีอยู่จริง เดือนมิถุนายนมีแค่ 30 วัน ห้ามเข้าเด็ดขาด แล้วคนนี้ล่ะ มีบางอย่างผิดปกติอีกแล้ว แม้ว่าจะมีวันที่ 29 กุมภาพันธ์จริงๆ แต่ไม่มีวันที่ 29 กุมภาพันธ์ในปี 1977 มันคือทุกปีที่สามารถหารด้วย 4 ได้ โอเค คุณคิดยังไงกับผู้หญิงคนนี้ ผมไม่เห็นอะไรที่น่าสงสัยเกี่ยวกับเธอเลย นี่คือลูกค้าอีกคนของคลับ คุณคิดว่าไงล่ะ ก็นะ เขาอายุ 22 และดูเหมือนว่าไม่มีปัญหาอะไร ให้เข้าไปได้ นักเรียนคนหนึ่งกำลังสอบเคมีปากเปล่า และกำลังพยายามอย่างหนักกับคำถามสุดท้าย อาจารย์ตัดสินใจช่วยเขาโดยทำให้กลายเป็นเรื่องสนุก เขาบอกว่าแทนที่จะตอบคำถามก่อนหน้า ให้นักเรียนเดาชื่อลูกสาวของเขาแทน เขาเดาได้เพียงครั้งเดียว แต่มีคำใบ้ให้ เขาเขียนตัวเลขหลายตัว ได้แก่ 32 10 14 16 ลูกสาวของอาจารย์ชื่ออะไร นี่เป็นวิชาเคมี และอาจารย์วิชาเคมี ดังนั้นจึงต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับวิชาเคมี ดูสิ มีตารางธาตุอยู่ด้านหลังที่ช่วยคุณได้ ธาตุที่ 32 คือเจอร์เมเนียม หรือ Ge ธาตุที่ 10 คือนีออน หรือ Ne ธาตุที่ 14 คือซิลิคอน หรือ Si และสุดท้ายคือธาตุที่ 16 กำมะถัน หรือ S และเมื่อรวมกันก็จะกลายเป็นชื่อเจเนซิส ธนาคารถูกปล้น แต่พวกเขาจับโจรไม่ได้1 สัปดาห์ต่อมาในตอนกลางคืน นักสืบแคลลัมตื่นขึ้นมาเพราะเจ้าของร้านขายของในพื้นที่โทรหาเขา เขาบอกว่าเขาพบเงินใต้ระเบียงบ้าน เมื่อนักสืบแคลลัมมาถึง เขาเจอเงินที่ถูกขโมยไปเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ชายคนนั้นบอกว่าเขาเห็นชายคนหนึ่งที่ร้านขายของเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มันเป็นวันจันทร์เต็มดวง ดังนั้นเขาจึงเห็นว่าชายคนนั้นมีผมสีแดงและสวมเสื้อฮู้ดสีเข้ม ถึงกระนั้นเจ้าของร้านก็ยังถูกจับ ทำไมกัน เจ้าของร้านบอกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง แต่ดูสิ ตอนนี้พระจันทร์เต็มดวง ผู้ชายคนนั้นกำลังโกหกอะไรบางอย่างอยู่ ในชั้นเรียนประวัติศาสตร์ นักเรียนถูกสั่งให้เตรียม present เกี่ยวกับบรรพบุรุษของพวกเขา เอ็ดวินเล่าถึงเทียดของเขา ผู้ซึ่งย้ายไปนิวยอร์กและเริ่มอาชีพพนักงานขาย และหลังจากนั้นสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ เขาถึงขนาดโชว์รูปถ่ายของเทียดตอนหนุ่มๆในนิวยอร์ก แต่ไม่มีใครเชื่อเรื่องเล่าของเอ็ดวินเลย ทำไมกัน แม้ว่าภาพจะเป็นขาวดำและดูเก่า แต่นิวยอร์กสมัยเก่าดูคล้ายกับนิวยอร์กสมัยใหม่มาก มีตึกระฟ้าหลายตึก นักเรียนในชั้นสังเกตเห็น และพบว่านั่นไม่ใช่ภาพจริง รอยส์โทรหาตำรวจและรายงานว่ามีคนปล้นบ้านของเขา นักสืบแคลลัมมาถึงและขอให้รอยส์บอกว่าเกิดอะไรขึ้น รอยส์บอกว่าเขาได้เดินเข้าไปในห้องของเขาและเห็นใครบางคนกำลังออกไปนอกหน้าต่าง มันยังเปิดอยู่ เพราะรอยส์ไม่กล้าปิดหรือจับอะไรก่อนที่ตำรวจจะมาถึง เขาตรวจดูตู้เสื้อผ้า และพบว่าเงินที่เขาเก็บไว้ ถูกขโมยไป นักสืบแคลลัมปิดคดีได้ ทำไมกัน โจรไม่สามารถออกไปนอกหน้าต่างได้โดยไม่เหยียบเตียง แต่เตียงถูกปูไว้อย่างดี ดูเหมือนว่าไม่มีใครออกไปทางหน้าต่างนะ ไคอากำลังเรียนอยู่ในห้องสมุด เธอไปห้องน้ำและทิ้งข้าวของไว้บนโต๊ะ เมื่อเธอกลับมา เธอพบว่ากระเป๋าเงินของเธอถูกขโมยไป เธอโทรแจ้งตำรวจ และพวกเขาสอบปากคำนักเรียน3คนที่อยู่ในห้องสมุด อังเดรบอกว่าเขาออกจากห้องสมุดทันทีที่ไคอาออกไป เพื่อซื้อเครื่องดื่มจากตู้ขายของอัตโนมัติและไม่ได้แตะต้องสิ่งของใดๆของเธอเลย ป๊อปปี้บอกว่าเธอกำลังอ่านหนังสืออยู่ตลอดเวลาและไม่ได้สนใจอะไรเลย รีอาบอกว่าเธออยู่ในส่วนอื่นของห้องสมุดเพื่อหาหนังสือที่เธอต้องการ และไม่เห็นอะไรที่น่าสงสัยเช่นกัน ใครขโมยกระเป๋าเงินไป คนนั้นคืออังเดร เขาบอกว่าเขาออกไปซื้อเครื่องดื่มในตู้ขายของอัตโนมัติ แต่ดูสิ ตู้ขายของอัตโนมัติไม่มีเครื่องดื่ม มีแต่ขนมเท่านั้น คอลตัน ชายหนุ่มอาศัยอยู่กับเพื่อนสนิทที่ชื่อแคสซิดี้ เช้าวันหนึ่งเขาโทรหาตำรวจเพราะแคสซิดี้ไม่หายใจ เขาบอกว่าเขาทำงานมาทั้งวันและกลับบ้านดึก เลยไม่ได้เจอเธอหรือคุยกับเธอเลย1 วัน ในตอนเช้าเขาพบเธออยู่บนเตียงด้วยสภาพแบบนี้ เมื่อคืนที่แล้วแคสซิดี้ปวดหัวและต้องกินยาหลายเม็ด บางทีอาจจะเป็นเพราะเหตุนั้น แต่คอลตันถูกจับกุมทันที ทำไมกัน เห็นได้ชัดว่าคอลตันไม่ได้สนทนากับแคสซิดี้เลย แต่เขาก็ยังรู้ว่าเธอกำลังทำอะไรในตอนเย็น เขาต้องกุเรื่องขึ้นมาเองทั้งหมดแน่ๆ เพราะเขาน่าจะเป็นคนร้าย